ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเราเดินทางไปที่สนามทางด้านของ Vitality Stadium เลยละกันครับในช่วงเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนั่นเองครับในศึกทางด้านของ FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับอย่างด้านบอร์นมัธอันดับ 10 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับที่ 5 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับสำหรับทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นรีแมตช์เลยนะครับเพราะว่าในเกมลีกครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธนะครับก็ถือว่าปลดแอกครับในซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยครับในสนามแห่งนี้เลยครับ Vitality Stadium ครับพวกเขาสามารถครับเบียดเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ถึง 2 ประตูต่อ 1ครับแต่อย่างไรก็ตามครับในสถานการณ์ตอนนี้ครับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านบอร์นมัธกับผลงานนะครับใน Vitality Stadium ภายใต้การคุมทีมครับของอันโดนีอิราโอลาในช่วงหลังที่ผ่านมาครับตลอด 90 นาทีนะครับตลอด 4 นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยครับรวมถึงผลงานครับในรอบที่แล้วในรายการนี้ครับโอ้โหก็ถือว่านะครับหื่นจับเหมือนกันนะครับเสียเปรียบแมนซิตี้ครับเพราะว่าต้องแข่งไปถึง 120 นาทีนะพบกับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษวูฟแฮมตันมาได้นะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายมาได้รวมถึงครับทางด้านของบอร์นมัธครับล่าสุดเปิดรังแพ้คาบ้านให้กับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไปถึง 1 ประตูต่อ 2 เลยทีเดียวครับก็ถือว่านะครับกำลังใจและความมั่นใจเนี่ยบอร์นมัธค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจที่น้อยมากๆนะจะพบกับทางด้านของเนี่ยทีมอันดับที่ 5 ของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ถือว่าในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยนะครับนำทีมทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามารถอัดทางด้านของพลีมัธออกายครับในรอบนะครับที่แล้วมาได้ถึง 3 ประตูต่อ 1 รวมถึงในเกมลีกครับพบกับไบรตันดีโฮปอัลเบียนครับก็เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมทำได้แค่เพียงเสมอไหนเสมอกันครับไปแบบสุดมันถึง 2 ประตูต่อ 2 ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็อย่างไรก็ตามครับผมบอกเลยครับสื่อต่างประเทศครับเขาก็ยังมองครับว่าทางด้านของแมนซิตี้ยังดูเหนือกว่าทางด้านของบอร์นมัธในทุกประตูครับยังไงวันนี้เนี่ยเคาะกันไปเคาะกันมาครับแกะเพจกันในช่วงแดนกลางเนี่ยวัดกันเลยนะผมคิดว่าวันนี้ครับกระแสต่างประเทศครับบวกกับแบบสื่อหลาย ๆสำนักนะค่อนข้างไหลเอียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขอวัดใจครับตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก FA ครับวัดใจครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่ำคืนวันนี้ครับปิดประตูแพ้ครับตลอด 90 นาทีครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับในเวลา 90 นาทีครับของค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะและนี่ก็คือตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ